กราบสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อใจดี สุผู้สุคนครับ มื้อนี้พ่อใจดีได้มีโอกาสมาทางวัดปู่สี่หา ครับผมได้มาติดตาม ต่อเลข ปู่สี่หา สิได้ ไปหาเพิ่นว่าเพิ่นให้ตัวใดแน่ครับ เอา เอฟ ซี ท่านผู้ชม ก็มาติดตามไปนำกันพร้อมๆกันครับว่าปู่สี่หาเพิ่น เอ่อสิให้ตัวใดครับผม
ติดตามแนวทาง วันที่หนึ่งเดือนสามเนี่ยเนาะ ครับ
ตามมากันครับ
วันที่หนึ่งเดือนสาม
เอานมัสการครับปู
อ่ามาติดตาม
ครับ
กราบนมัสการครับปู่
แนวทางอ่าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่า
เอากราบนมัสการค่ะปู่
งอคอบ่เอ้าคือจังสี่
อ่ะแม่หมูขึ้นมาสาย
กราบ
งอ
ใส่
ผม
คอ
สระอีเลยปู
นมัสการครับปู่
ใส่สลีอะไรปู
ใส่สระอีเลยเนาะ
ครับ
เอา
เออเอาเอาลงอะไรปูค่ะ
นี่เนี่ย
ค่ะ
โอ้ยพาบ้านนอกเว้ยมันพาในเมือง
อืม
<laughs> ธรรมดา
บ่คือกันวะปู่
บ่คือกัน
เออบ่คือกันเนาะ
พระนอกบ้าน
พระนอกบ้านกับพระในบ้าน
<laughs> พระในบ้านบ่คือกัน มีนาคม หกหกโหลดเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้มันออกหนึ่งหนึ่ง
โอ้บัดนี้สิออกหกหกบ่ปู่
บ่บ่แมนพ่อสอที่เสีย
บ่พศบ่ <laughs>
<laughs> พ่อสอที่เสีย เอาวิ่งบนยี่สิบล้านอาจารย์เนาะเอาวิ่งบนก่อนโหลด
เออวิ่งบนยี่สิบล้านฟังดีๆนะเอฟ
วิ่งบนยี่สิบล้าน
ซี
วิ่งบนอย่างเดียวเด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
ผิดก็คือผิดพี่น้องผิดงวดนี้งวดหน้าเราก็เริ่มกันใหม่
ครับ
เออสายหลุดสายวิ่งวิ่งบน
อืม
<laughs> ของอาจารย์กระบอหลายโต
สายมักหอบสายมักเมื่อยเนาะ
เน้นให้ตัวเดียว เน้นให้ตัวเดียวแล้วสองตัวก็เน้นให้ตัวเดียวอีกคือกัน หกศูนย์
หกศูนย์
นะ
ครับผม
อันนี้บนแล้ว
ครับ
เจาะสามตัวให้
เม็ด
ตัวเดียวเม็ดเดียว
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 โอ้ปากกาคือสี ตะลำตะลุ่ยเหรอ เนี่ย วันที่หนึ่งมีนาคมเด้อพี่น้อง
อัน
สลากกินแบ่งรัฐบาลมีเข้ามีหลุดเด้อ อันนี้อาจารย์ไม่ได้ถ่ายหลายงวดเพราะว่าดูทางเลขอยู่เนาะ
ค่ะค่ะใช่
เพราะว่าเซียนเลขเซียนเลขหรือใครที่ชอบแนวทางตัวเลขเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยจะต้องจะต้อง คัดสูตรเนาะ คือว่าสูตรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอ่ากะ
ครับ ครับ
สามตัวอาจารย์ก็ได้ เนี่ย แขนแขนรถพี่น้อง
แปดหกศูนย์
อืม อืมสองชุด
เอา
แปดหกหนึ่ง
สองชุด
หกหนึ่ง
อ่า
สองชุด
นี่ตัวกันบ่ปู
หกหนึ่งนี่คือตัวกัน
ครับ
อืมตัวกัน
ตัวเน้นคือตัวนี้
ครับ
เนี่ย
ตัวกันใช้สายสิญจน์เห็นไหมปู่
ตัวกันเดี๋ยวสิยกลงมาพี่ยู
ครับ อ๋อครับ
หกศูนย์กับหกหนึ่ง ยกลงมาพี่ยู อันนี้หกศูนย์ อันนี้หกหนึ่ง
หก
แนวทางของอาจารย์สำหรับคนงบน้อยไม่ต้องกลับ
ถ้ากลับถือว่าผิด
ถ้ากลับถือว่าผิด
โอเคครับ
อ่า
ตรงๆนะครับ
อ่า เราใจเดียวกัน แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ไปซื้อกลับมันแล้วเพิ่นบ่เชื่ออาจารย์ดอก
บ่ โอ้เพิ่นบ่เชื่ออาจารย์ดอกติ
บัว
อาจารย์วงกลมไว้แล้วเขาสิหันใจเขาสิออกมาได้บ่อาจารย์
เก่งเก่งกว่าอาจารย์ แต่ว่าเก่งกว่าอาจารย์
คือจังป่าแล้ว
ค่ะ
ป่านี่ก็เฮาครอบไว้แล้วแม่นบ่
มันบ่ออกเด้
ไว้ออกบ่ได้เพราะว่าเหยียบไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
ก็จังว่าล็อกไว้แล้วบัดเทื่อนั้น
ล็อกไว้แล้ว
ครับ
อืม
อาจารย์บัดเทื่ออาจารย์นั้นล็อกไว้จังซี่มันสิออกบ่ล่ะอาจารย์
ตัว โอ้ยเขาตัวอื่นเขาบ่ได้เอาลูกบอลใส่เขาใส่แค่นี้
บ่ บ่
อ๋อล็อกเอา
โอ้
เขาเอาลูกกลมๆใส่แค่นี้
บ่แม่นว่าแองแตกบ่ได้เด้ปู แองแตกดิ บ่ได้ตุ่มอีกนั่น
เนี่ย
อืม
ผม
เอาเน้นๆบานนี้ก็วิ่งล่างของอาจารย์เนาะวิ่งล่างสิบล้าน
เอาเน้นๆอ่าวิ่งล่าง
คัดเด็ดๆมาให้เลยวิ่งล่างสิบล้านของอาจารย์
ฟังเด้อ เอฟ ซี สายมักหอบสายมักเมื่อย
สายหลุดสายวิ่งเด้อพี่น้องสายเจาะกะใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะก็นำเลขหกเนี่ย
อ่าสายลุดสายวิ่ง ไปจับคู่
ไปจับคู่ใส่ได้เลยข้างบน
ครับผม
ข้างล่างอาจารย์ก็ให้วิ่งไปสองตัว
ครับผม
แต่มาตัวหนึ่ง
ครับผม
อ่าวิ่งสองตัวแต่มาตัวหนึ่ง
วิ่งห้า วิ่งหก
มาหนึ่งตัว
เอา ตัวเด่น
ตัวเด่นก็คงจะเป็น อ่า
ตัวเด่นเด่นห้ารองหก
ข้างล่างเด่นห้า
ครับผมล่างเด่นห้า
รองหก
ตัวรองหก
อ่า นี่คือวิ่งล่างในงวดนี้
ครับผม
ในเลขวิ่งล่างนี่ค่อนข้างดีเข้าบ่อยนะ บางคนติดตามแนวทางเลขพิชิตความรวยก็มาจับใส่ได้นะหกแปดห้าแปดเนี่ย แต่ในสูตรล่างอาจารย์ไม่ได้ไปชนสูตรเลขพิชิตความรวย
อ๋อ
เลขพิชิตความรวยนี่จะวิ่งแปดตัวเดียว วิ่งแปด
อ๋อ
อ่ากับหกแต่ชนที่หก
ครับ
แต่จับคู่ไม่มีหกแปดเลย
อืม
เพราะว่าเลขวิ่งล่างนี่จะมี อยู่เน้นๆอยู่สี่คู่
ครับผม
สี่คู่ในแนวทางของอาจารย์ก็ ค่อนข้างที่จะ
เด่นชัด
เด่นชัด
ครับผมใสแจ๋ว
เพราะว่า แต่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า เนาะไม่ไปเลยเนาะสี่งวด อืมเด่นชัดเอา
หนักหัวบ่ปูหัวมันสั่นก็หาอัน
จากแล้วสองห้า
คือไปว่าเป็น
สองหก
สองห้าสองหก
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหกอ๋อท่านผู้ชม
อืม
เลขล่าง
บนล่างชนกันเลยบ่ปู่
ครับ
บนล่าง
ครับ
อืม
บนหกหนึ่งล่างหนึ่งหกนะครับ
ครับผม
ข้างล่างข้างล่างนี้ชนที่ ตัวนี้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวสอง
ครับ
เน้นที่สองห้า
ห้าเม็ดเดียวเน้นที่สองห้า
เน้นที่สองห้านะครับผม
ครับผม
แต่ตัวนี้ก็เด่นเด่นเด่นตัวติดห้านะข้างัล่างนะ
ต วรอง
ตัวรองคือหนึ่งห้า
ถ้าสองไม่มาหนึ่งมาแทนก็เป็นหนึ่งห้าได้
อันนี้เป็นชุดตรงๆเป็นชุดตรงๆตามแนวทางของอาจารย์
อืม
ครับ
ชุดตรงๆแต่ว่าสลากใครหาได้หกสองสองห้าหรือว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ ลองพิจารณาดูเพราะว่า หนึ่งนี้เดินหลายงวดแล้ว อ่าบางทีในในสูตรบางคนอาจจะคิดแบบอาจารย์นะ แปดศูนย์ออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าแปดอยู่มันก็เป็นหกแปด
ครับผม
มันมีแค่นั้นหรือไม่ก็ห้าแปดแปดห้า
ครับ
ถ้าศูนย์อยู่มันก็เป็นหกศูนย์แต่ไปบน
ครับผม
ศูนย์ศูนย์นี่ถ้าอยู่ถ้าอยู่นี่ก็อยู่หลักหน่วยต่อแต่ถ้าไปบนก็คงจะเป็นอยู่สิบหรือหน่วยบน
ครับ ครับผม
อ่าส่วนส่วนมากแนวทางจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้า
ครับผม
อ่าแปดมานะเลขพิชิตความรวยมาก็จับใส่แปดห้ากับแปดหกแต่เป็นตัวกลับนะเป็นหกแปด
ครับผม
ในแนวทางของอาจารย์เป็นหกแปดห้าแปด
ครับ
ครับ
แต่ในสูตรนี้วิ่งล่างยี่วิ่งล่างสิบล้านนี่ไม่มีแปด
ครับผม
แต่เลขพิชิตความรวยเด่นเดินดีแต่แปดไปชนหลักร้อยบน
อืม ครับผม
อาจจะมาล่างได้อีกครั้งหนึ่งแปด
ครับผม
สรุปแล้วถ้ามานี่ก็มาเป็นเงิน
ห้าแปดหกแปด
ค่ะ
ห้าแปดหกแปด
ถ้าแปดมาล่าง
ใช่แต่อันนี้เด่นในสูตรนะนี่
ตัวกัน
เด่นในสูตร
เด่นในสูตรนี่เด่นในสูตร แต่ถ้าเราจับจับคู่เนาะคู่เลขหกชุดมันจะมีมันจะมีห้าหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งสองแปด
ครับผม
อ่างวดที่แล้วอาจารย์ในห้าศูนย์แปดมาด้วยกันจับผิดมันไปออกแปดศูนย์มาด้วยกันมันก็ไม่ถูก
ครับผม
เพราะว่าแต่ละสูตรนี้จะคัดเลือกเน้นๆแบบอย่างนี้มาให้คือผิดก็คือเราก็เริ่มต้นใหม่
ครับ
ถ้าถูกเราก็สบายใจยิ้มกัน <laughs> นี่คือแนวทางเพราะว่าเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ
ครับ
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 อันนี้เป็นงวดแรกที่อาจารย์ลงเป็นทางการสำหรับหลังปีใหม่มาเพราะว่าคัดคัดแนวทางอยู่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
คัดแนวทางเลขอันนี้ก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แต่งวดนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ
ครับ
ครับ
มั่นใจในแนวทางตัวเลข
หก หกนี่เด่นบนเลยปู่
หกนี่เด่นบน
ครับ
อ่าสายรูดสายวิ่งหกบนหกล่างได้
บน
อืม
คือถ้าถ้ามาหกได้ทั้งหกทั้งสองเด้ง
หกบนหกล่าง
ไม่ว่าจะ
อืม
ใช่ใช่
ออกบนออกล่างเนาะ
หกบนหกล่าง
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเลขติดเดินดีเลขติดเดินดีเลยนะ ตลอดปีอาจารย์คิดมาแล้วมันมีศูนย์มีห้ามีหก ใครซื้อเลขสลากติดเลขศูนย์เลขห้าเลขหกเลขเก้า บุคคลคนนั้นน่ะถือว่าคนมีชัยชนะไปมากกว่าห้าสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขติดเดินดีเห็นไหมงวดก่อนก็
<clears throat>
ครับ
ห้าหนึ่งเก้า
อืม
ห้าหนึ่งเก้าเนี่ยมาสี่หนึ่งเจ็ดข้างล่างก็อะไรอ่ะ อ่ามันจะอยู่แค่ศูนย์ห้าหกเก้าจะอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
ครับ
ฟังดีๆนะท่านผู้ชม
ข้างล่างเก้าสองแม่นบ่
ครับ
ครับ
ผู้ได้วิเคราะห์ตัวเลข
เพราะฉะนั้นศูนย์ห้าหกเก้าเนี่ยแล้วสูตรอาจารย์มาห้ากับหกเนี่ยแน่นอนละเด่นแน่นอน
ครับ
ครับ
แล้วศูนย์เนี่ยก็ยังมาติดเนี่ยติดหกศูนย์
ครับ
เพราะฉะนั้นศูนย์ห้าหกเก้านี้เด่นมันก็ได้หกศูนย์แค่เม็ดเดียว ส่วนตัวนี้ห้ากับหกไม่มาด้วยกัน จับศูนย์ห้าหกเก้ามาใส่สูตรล่างเนี่ย มันมันติดที่ห้าที่หกแต่มันไม่มีเก้ากับศูนย์ เลขจะมีแค่หนึ่งกับสองเพราะฉะนั้นคิดว่าคงเนื้อเนื้อเน้นเน้นๆ
ครับ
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 เอา
ค่ะ
ครับผม
แขนแขนรถพี่น้อง
โอ้แขนแขนเนาะครับเนาะ
อ่าแขนแขนรถ
เอาแขนเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับผมปู
ครับผม
อืม
สรุปเด่นให้แล้ว
สรุปเด่นให้แล้วนะปูเนาะ
เออ
เอา
ครับ สรุปเด่นให้แล้วเอาพี่น้อง
มาต่อเลย เดือดสกาวต่อเลยนะครับเนาะสรุปแล้ว โอ้
ห่วย
เอาแป้นแป้นลันแป้นลัน
มานั่งขากันยังไงเดี๋ยวนี้
เออ
อ้าวโต
สรุปแล้วเนาะค่ะเนาะ หกบน ลางก็ซื้อว่ามาม่าได้ถ้าออกหกบน หกลางสามารถคือคันมองที่ปูจับก็คือสามารถมาทั้งบน